จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปพูดถึงนักแสดงเพิ่มเติมจากละครเรื่องคู่แค้นแสนรักนะครับที่เราเนี่ยได้ยินข่าวกันว่าจะรีเมคแต่ยังไม่รู้นักแสดงร่วมนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงกันเพราะว่าล่าสุดในวันที่สี่กรกฎาคมนะครับได้มีการ fitting กันไปแล้วและทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด นะครับวันนี้จะขอหยิบยกข้อมูลจากทางเพจเนี่ยมาพูดถึงกันหน่อยละกันเพราะว่ามีภาพ fitting บางส่วนออกมาให้ได้เห็นแล้วก็มีการเปิดเผยเกี่ยวกับนักแสดงร่วมที่เป็นนักแสดงนำหญิงหลายๆคนนะครับถ้าใครเคยดูในเวอร์ชันเก่าก็จะรู้ว่าละครเรื่องคู่แค้นแสนรักเนี่ยมีพระนางถึงสี่คู่ด้วยกันแล้วก็ยังมีนักแสดงร่วมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายนางร้ายครอบครัวของพระเอกครอบครัวของนางเอกซึ่งใช้นักแสดงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเราอาจจะได้เห็นนักแสดงใหม่ในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปพูดถึงกันดีกว่าว่ามีใครเนี่ยร่วมเล่นในเรื่องนี้บ้างนะครับพระนางก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือไม้ภัทรเดชกับมุกดานรินทร์รักนั่นเองในอดีตนะครับพระเอกก็คือพี่ชาคริตแย้มนามประกบคู่กับพี่อ้ำพัชราภานะครับพระเอกเนี่ยชื่อว่าสงกรานต์ character ของเขานะครับผมจะเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้มากๆเป็นคาสโนวาเลยก็ว่าได้ซึ่งในตัวเขาเนี่ยมีปมถึงมาเป็นผู้ชายเจ้าชู้นะเขามีลูกติดอยู่หนึ่งคนนะครับลูกชายเนี่ยก็จะหวงพ่อมากๆเลยไม่ยอมรับผู้หญิงทุกคนที่พ่อเนี่ยพามาแต่ว่ายอมรับในตัวของอิงดาวนะครับซึ่งสามารถเข้ากับลูกชายของเขาได้อิงดาวเนี่ยจะมาแก้แค้นสงกรานต์ที่ทำให้น้องสาวของเธอต้องเสียใจและก็มาเอาที่ดินของบ้านของเธอไปนะครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นของคู่แค้นแสนรักนั่นเองนะและนางเอกคู่ที่สองนะครับผมรับบทโดยนาเดียนิมิตวานิชในบทของมดแดงนั่นเองมดแดงเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทกับอิงดาวนะครับเธอเนี่ยจะเป็นคนที่แปลงโฉมอิงดาวให้เปลี่ยนจากอิงดาวเนี่ยมากลายเป็นดาวประดับนั่นเองนะครับเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อยู่ในกรุงเทพไง character เนี่ยจะออกแบบติดหรูไฮโซหน่อยแล้วก็เกลียดผู้ชายเจ้าชู้มากๆนะครับซึ่งทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด เนี่ยได้เผยออกมาว่ามดแดงนะครับผมคนที่จะมารับบทนี้ก็คือใจบัวอิสดิงนั่นเองนะครับใจบัวอิสดิงเนี่ยจะมาได้เป็นคู่รองนะครับแล้วก็มาเป็นเพื่อนสนิทกับมุกดานรินทร์รักนะครับไปพูดถึงคู่ที่สามกันบ้างดีกว่าคู่ที่สามเนี่ยคือคู่ของน้องสาวของนางเอกนั่นเองในอดีตนะครับผม รับบทโดยทัพทิมอัยรินนะครับในบทของอิงจันอิงจันเป็นน้องสาวของอิงดาว character ของอิงจันนะครับเธอจะเป็นผู้หญิงที่จะว่าหัวอ่อนก็ว่าได้นะเพราะว่าเรียนจบมาก็มาได้ทำงานที่บริษัทของสงกรานต์นะครับสงกรานต์เนี่ยต้องการที่จะซื้อที่ดินที่บ้านของอิงจันและอิงดาวอยู่แล้วเมื่อรู้ว่าอิงจันนะครับเป็นลูกสาวของเจ้าของที่ดินก็เลยหลอกให้อิงจันเนี่ยมารักและยอมมอบที่ดินนั้นนะให้กับสงกรานต์และสุดท้ายเมื่อได้ที่ดินมาสงกรานต์ก็ทิ้งอิงจันอย่างไม่เหลือเยื่อใยเลยครับทำให้อิงจันเนี่ยเสียใจและอยากจะฆ่าตัวตายและอิงดาวเนี่ยแค้นมากๆก็เลยต้องมากันที่จะมาแก้แค้นสงกรานต์อิงจันจะเป็นคนที่แบบใสๆซื่อๆถูกหลอกอะไรอย่างนี้นะและคนที่จะมารับบทอิงจันนะครับผมก็คือปลายฟ้าศิระอาชานะครับซึ่งก็เป็นนักแสดงใหม่ของทางช่องเจ็ดสีนั่นเองนะและคู่ที่สี่นะครับผมก็คือจีจี้ครับอดีตเนี่ยรับบทโดยสเตฟานีเลส character ของจีจี้เนี่ยเธอจะเป็นมือเบสนะครับผมเป็นแบบออกแนวสาวร็อกอะแต่งตัวแบบโอ้โหผมแบบลอนๆฟูๆแล้วก็ทาขอบตาดำเล็บดำเล่นเบสนะครับแต่งชุดดำอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในวงเดียวกันกับเอี่ยวนะครับผมที่เป็นน้องชายของเสี่ยอูซึ่งเอี่ยวเนี่ยก็จะคู่กับจีจี้เนี่ยแหละซึ่ง character ของจีจี้เนี่ยเธอจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแข็งๆอะดิบๆเถื่อนๆอะเธอเนี่ยแอบรักเอี่ยวอยู่ตลอดเวลาแต่คือไอเอี่ยวเนี่ยมันไม่รู้หรอกเพราะว่าก็คิดว่าแบบเฮ้ยเป็นทอมเป็นแมนอะไรเงี้ยคือก็ไม่เหมือนผู้หญิงอะเอี่ยวมันก็เลยไม่ได้สนใจบางครั้งเนี่ยมาแต่งเป็นผู้หญิงผู้หญิงเลยเนี่ยเอี่ยวมันก็แบบขำตลกอะคือมันดูไม่เหมือนเพื่อนของเขาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยรักกัน character ของจีจี้ก็จะออกแนวแบบแอบรักนะแต่เธอเป็นผู้หญิงแข็งแรงไงด้วยความที่เป็นนักดนตรีเป็นชาวร็อก character มันก็ยังคงไว้แบบนั้นนะครับและคนที่จะมารับบทเป็นจีจี้นั่นก็คือพลอยไพรินตั้งประภาพรนะครับซึ่งก็น้องสาวของพีพีพานั่นแหละแต่ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะคือ character แบบค่อนข้างที่จะเหมาะอยู่อะมาทำผมแบบลอนๆผมดำเขียนขอบตาดำมาเล่นเบสนะครับผมแต่งชุดดำร็อกๆหน่อยก็ดูแบบเออน่าจะได้นะแต่พลอยไพลินเนี่ยเข้าวงการมานานยังได้เป็นนางเอกคู่ที่สี่อยู่เหรอแต่อาจจะแบบเอ้ยเขาหาคนที่มันตรงกับ character ไงซึ่งพลอยไพลินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงกับ character นะครับของจีจี้อันนี้เป็นนางเอกคู่ที่สี่นะครับและอีกหนึ่งคนที่มีภาพ fitting ออกมาให้ได้เห็นกันนะครับยืนคู่กับไมค์ภัทรเดชนั่นก็คือเฟิร์นจิตินันนะครับซึ่งดูจาก character แล้วเนี่ยทำหน้าแบบนี้น่าจะร้ายๆหน่อยน่าจะมารับบทเป็นพี่สาวของพระเอกซึ่งพี่สาวของพระเอกก็คือรามิตานะครับรามิตาเนี่ยเป็นพี่สาวของสงกรานต์ในอดีตเนี่ยรับบทโดยพี่ปูมัณฑนา character ของรามิตาเนี่ยเธอจะไม่ชอบผู้หญิงทุกคนที่เข้ามายุ่งกับสงกรานต์แต่เธอเนี่ยจะเชียร์อยู่คนหนึ่งก็คือโรสนะครับในอดีตเนี่ยรับบทโดยแก้มบุ๋มพอคิดว่าแก้มบุ๋มเนี่ยเป็นดาราอยากได้ดาราเนี่ยมาเป็นน้องสะใภ้ก็เลยแบบพยายามกีดกันไม่ให้อิงดาวเนี่ยเข้ามาในชีวิตของสงกรานต์ก็แบบ ร้ายๆ comedy อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือนักแสดงที่มาพูดมาคุยกันเพิ่มเติมนะ เป็นนักแสดงนำหญิงหลักๆนะครับ ส่วนผู้ชายเนี่ยยังไม่ทราบ ผมคิดว่าเดี๋ยวเพจเจ็ดสีโซที่ เอฟ ซี เจ็ด เนี่ยก็ออกมาเผยนะครับผมว่าใครจะมารับบทคู่กับอีกสามสาวที่เหลือนะ อ่า เรื่องนี้มีสี่คู่นะครับผมยังไม่รู้ว่าพระเอกอีกสามคนจะเป็นใคร ซึ่งพอเปิดโผมาเนี่ยนางเอกใหม่ซะสองละนะครับและพระเอกแหละจะเป็นพระเอกใหม่ หรือจะมีคนที่เรารู้จักดีกันอยู่แล้ว ต้องมารอลุ้นกันครับ วันนี้มาอัปเดตนักแสดงเพิ่มเติมในเรื่องคู่แค้นแสนรัก ถ้ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับผมผมขออภัยด้วยนะ เผื่อวันนึงแบบทางช่องเปิดโผมาแล้วไม่เป็นตามนี้ก็ต้องขออภัยด้วยกันก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วพวกคุณล่ะครับผมลุ้นว่าใครเนี่ยจะมาเล่นคู่กับนางเอกเหล่านี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะ เนื้อหาตรงไหนมีภาพประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ